โอเคฮะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เรามาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟทีไนกันเนาะ ก็ง่ายๆ เราไม่มีอะไรทำ ก็เดี๋ยวคือตอนนี้เราก็เข้าใจเนาะ เราเล่นอยู่ในดิส ใช่ เราเล่นอยู่ในดิสก็จริงยอมรับเลย แต่จะบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงคนในดิสก็ขอโทษด้วยละกันนะ วันนี้เราอยู่กับไนท์คามินเนาะ ไนท์คามินอยู่กัน3คนเนาะ เราไป เล่นกันดีกว่า
อย่าพวกมึงอ่ะอย่า
โอ้ย อะไรอีกเนี่ย
สัญญากับพ่อแล้วไง
ทำอะไรอีกฮัลโหล
เออ
ทำอะไร
กูสาสัญญากับพ่อแล้วนะ กูสาสัญญากับพ่อแล้วนะ
ยังจะทำได้
ว่าพวกกู
เดี๋ยว จี ทางเข้าอยู่แล้วจำไม่ได้แล้ว ปากที่สมบลอยอ่ะ เก็บแป๊บ เก็บกันมีกี่อันแล้วโอเคครบ ทำไมเงียบกันจังเลยฮัลโหล
อย่าไปทำกับเขาแบบนั้น
หกเก็บ ดูมันทำ เพลงนี้ต้องมาละ เอาแต่ขนาดนี้เพลงนี้ต้องมาแล้วบอกเลย ทุกคน ไม่มีอะไร
แน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลำดับความสำคัญแม็กกับลินไอเฮ็ด ลิน
เชียร์วันนี้ดิ
หาอะไร ตรงไหนตรงไหนไปตรงไหน
นี่หน่อยนี่หน่อย
อะไรอะไรอะไร
คุยแก่เขาได้ดิ
เดี๋ยว อะดิ อะดิ ไหนทำอะไรเนี่ย
เกียจเข้าอ่ะกูเกียจลงไปหาทางอ่ะ
ทุบอย่างนี้เลยเหรอ
กูเกียจกูต้องไปกินเล่นเลย
อุดด้วยนาย
อ่า
My God นายเอ้ยนาย
อะไร
ไม่เป็นไร
รอคำจากพ่อ
รอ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  โอ้น่าเห็นใจ
อย่าเลย
ถ้าระวังน้ำมันเขาจะเป็น
ต่อแถวกันเอาเลย
อุ้ยตา
อะไรไหมวะถ้าระวังน้ำ ถ้าระวังน้ำมันเขาจะเป็นอะไรไหม
แม่กับพ่อเนี่ยสุดยอด
ชิบหาย อ้าวมาต่อแถวกันเร็วมาต่อแถวกันเร็ว
ต่อไปสิฮะ
มึงจะตอบว่าต่อดิ
ต่อก็ได้ต่อก็ได้ต่อก็ได้ต่อ
ต่อแถว
อย่าแทรกดิเฮ้ยแทรกอ่ะนาย นายแทรก นายอย่ามาแทรก ไม่ใช่ดูมันดูมันเอา แม่สีดาตายแล้วจังหวะนี้
เวลาดูพ่ออีก
เพื่อทะลุแม่ง อุ้ยตาย
ไม่อยากเห็นนะฮะอย่าไปนะครับ
แล้วดูไนท์มันแซงฉันสิ ดูมันแซงกูสิ ดูมัน
กูเฉยเลย
อะไรเนี่ยโอ้ตายมันคู่เลสเบี้ยน
อย่า
ทุกคนประกาศนะคะสองคนนะเขาเป็นคู่เลสเบี้ยนกัน
อย่าอย่าแทรกอย่าแทรกทุกคนอย่าแทรก
จะบอกเลยเขาเป็นคู่เลสเบี้ยนกันแล้ว ได้
ไม่
หยุด
เลสเบี้ยน
หยุด
ล่าสุดเว้ย
หยุดเงิน อย่าทุบดู
ทำอะไรเนี่ยอย่าเดี๋ยวพ่อโมโหอีกพ่อโมโหอีกนี่ไม่ให้อภัยนี่ชอหอเลยนะ
เดี๋ยวพ่อมึงด่านะ
โอ้ยนายอย่าป่วนบ้านมันสร้างนานนะโว้ย
ถ้าเองทำเดี๋ยวจะโทษเลยเดี๋ยวจะ
ปิดไหนปิด
ฆ่า
ปิด ปิด
เดี๋ยวฆ่าทิ้ง
กดเมาส์รัวๆเนี่ย
เร็วเดี๋ยวพ่อมึงด่า บางคำ
ปิด
ถอย ได้ เอาไว้ ได้
ไม่สวย
เอาปล่อยไว้เนี่ย
ไม่สวยค่ะ
ก็ปล่อยไว้เนี่ยพอมาเห็นก็
อืม
เอา พอไม่เห็น เอาต่อแถวเอ้ยอย่าแซงหน้าอย่าแซงหน้า
เออ
ใครมาก่อนคนนั้นได้ไง
สงสาร
เอ้ยไอคนนี้คนนึงไปเลยไปต่อแถวเลย เอ้า
เนี่ยแซงอีกอ้าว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 
เอ้ย ฟังกูทำเหี้ยอะไร
อย่ามาแทรกฉัน
แต่รุ่นอย่างฉันจะต้องได้ อย่าดิอย่า
คิดเรามันดึงๆด้วยนะ ดูดิดึงมาก วิตาย ดูดิสกินคู่เลยนะประเด็นอะทำไมไนท์มันขาวสีแดงอยู่คนเดียวปะวะหรือ เออจริงไนท์ขาวสีแดง อันนี้มีขาวปะเนี่ย มีขาวปะเนี่ย
ไม่มีเขาไม่มีไม่เห็น
ไอ้แปะพวก ดูดิทุกคนก็มีขาวหมด พ่อแม่ก็มีขาวไนท์ก็มีขาวเชียร์ก็มีขาวอันนี้
เอา
พ่อเขาก็ไม่
ขมิ้นไม่มีคนเดียว
ของกูเขาเป็นคนเดียวเขาสีแดง
ใช่ แสดงว่
พ่อเขาก็ไม่มีเขาเนี่ย
ของเป็ด
าพ่อมีแฟนอีกคนนึงอะดิ
เอ๊ะ
กรรมพันธุ์แยกร่างทุยไม่ใช่ละ
แสดงว่าลูกแสดงว่า
ทุยไม่ใช่ละผิดเรื่องละผิดเรื่องผิดเรื่องช่างมันช่างมัน ดูดิพ่อใส่ขาวปลอมเห็นไหมมีสายขาวแล้วดิดูดิ
อย่า ให้ทุกคนอย่าแซงแถวกันดิ
พ่อใส่ขาวปลอม
นิสัยว่ะ นี่แต่นี่มัน
พ่อมีข่าวปลอม
ถ้าไม่
มึงขอเห็นอะไรเป็น
เออตัวก็ใส่
เอาเป็นขาว
เลย
ข่าวปลอมนี่หว่าตัวก็มีข่าวปลอมนี่หว่า
บ้าง
ช่างมันเถอะ
ของเราเป็นของจริง
อย่าไม่แต่นิดเดียว
ไม่มีสาย ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีสายค่ะ
อย่าไม่แต่นิดเดียว มันจะอย่าไม่แต่นิดเดียวเลยนะ
อ๋อ เออฮะ
เชียร์ตรงมือเราสิ
อย่านะ เนี่ยนะ
อย่าไม่แต่จะคิด อย่าไม่แต่จะคิด เฮ้ยอย่าแย่งดิ
ใช่ได้อะ
ไปหนักไปแอบอ่านไปแอบอ่านกัน
ขอหน่อยขอหน่อย
อะไรเนี่ย
ขอออมหน่อย
I'm playing เห็น
ขอ
ฮะอะไรนะ I'm playing เห็นไต <laughs> เดี๋ยว
ขอ ขอ
เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรคือ
มันควรที่จะได้
เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย
ขอหน่อยขอหน่อย
เห็นไตเกม please
ขอเร็วขอคุย
ว่ากด
ขอหน่อยขอหน่อย
ดูดิคำไอ้เหี้ยเอ้ย
ขออีดอก
เออเป็นคน
อะไรวะ
ลองเห็นคำประโยคเด็ดอะคำเด็ดอะคำเด็ด
เอามาดิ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  อ่านจะยังมาดิ
I'm playing hentai game please
มาดิ โอ้พ่อขยับแล้ววะไอชิบหาย
พอขยับแล้วชิบหายแล้ว
ขยับไม่มองหน้าเลย อย่านะ
เออตาปิดจมูกหน่อยอ่ะอ๋อมันเขียนใจ
เออแต่ยัง มองหน้ากูด้วย
อ่ะ
มองเลยกูด้วยเฮ้ยแกอ่านไปแล้วมันต้องให้ซื้อเอามา
ทุกคนมีใครรู้ไหมว่า
มันจะให้บอกให้ดิ
พี่อนาอยู่จังหวัดอะไร เงียบกริบ
แต่ลูก
ช่างมัน
เอ้าเด็กเสร็จยังคุณหนู แล้วมันจะแย่งทำไม
อืม
มาทำไมเฮ้ยมาทำไม
เธอพ่อไม่ยอมเขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะ
มา ไม่ แย่ง
ก็รู้เลยทำไม
อยากจะเขียน เห็นอะไรอยู่ที่มือกูไหม
อ่า เห็นอะไรอยู่ที่มือใช่ไหม
อะไรอะไร อ่ะฮะ
อุ้ยตายหนังสือออกการอะไร
เมื่อไหร่จะให้ เร็วเมื่อไหร่จะให้เฮ้ย
แป๊บนึง
ไม่เลย
แป๊บนึง
โอ้
อ้าววันนี้อากาศสดใสดีจังเลย
เชียร์
หืม
เชียร์เชียร์อย่าเด้อ
อะไรหรือ
อย่าวิ่งเฮ้ย
วันนี้คืออากาศดีมากเลย
เดี๋ยวนะกำลังเล่นเกม
อืม
เห็นไต เห็นไต
เกมเห็นไต
เห็นไต
อาจจะเกมเห็นไต
ไต
พี่แต่เป็นตายเลย
เห็นไตนั่นมันคือประโยคอ่า
มันคือเฮนไตมันคือเฮนไต
พ่อเป็นอะไร
เกมเฮนไต
เอามาเถอะเอามาเถอะเอามา
เกมเฮนไต
อ้าว
เอามาเอามา
my god
เออกูเขียนประโยชน์ทั้งหมดมันแปลว่ากำลังเล่นเกมเฮนไตกรุณาเงียบ
อ้าวเฮ้ย ขอเวลาอีกเอ้ยไม่ใช่ผิดเพลง
เอาพ่อ
ๆกำลังเล่นเกมเฮน
ก็เดี๋ยว ก็ทั้งหมดมีเท่านี้ก็พอแล้วเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตายหาแล้ว